รู้เรื่องไปแล้วดอกนี้100โอเค ฟันบิ๊กเบิ้มแล้วก็ คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด Say hi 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 จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ อยู่ฟ้า PJ88 โรมาโรมาโรมาทุกวันที่99ท่านผู้ชมบอกเลยนะจ๊ะตัด bet ก่อนที่ 1.5 แล้วก็ลักล่อเหมือนเดิมทุกคนสูตรเด็ดของ Fortune นะจ๊ะ จัดไปนะอู้วายมาแล้วตัวแรก แจกันไปแจกันที่แตกไปร่วงหล่นลงไปโอ้โหไม่มีนะสวยๆแบบนี้ไม่ต้องรอท่านผู้ชมแตกไปที่ 4.5 บ้างโอ้ยโบนัสมาตัวเดียวน่าเสียดายมาก7.5 ขอไปนะทุกคน <coughs> โอ้ยนะขอนิดหนึ่ง โอเคโอ้ยสี่ตัวเรียงกันแบบนี้สวยๆจึ้งๆเป็นกำไรของเราไปแล้ว แล้วแจกันว่ายังไงโอ้โห ค่ะแถว2แถวเดียวนะจ๊ะโอเคแตกไปที่ 10.5 บ้างเดี๋ยวเราไปฟันดอกใหญ่ๆกันแล้วกันนะที่ bet เยอะๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะไปกับองุ่นพวงนี้นะจ๊ะ3ตัวจึงวายกินกับอะไรก็อร่อยและจัดไปที่ 13.5 เอาให้สวยๆตาดหน่อยตาดหน่อยโอ้โหไม่ตัดเลยที่ 15 ของเรานะจ๊ะวายมาดอกนี้โอ้โหขวัญแตกตัวใจแพงแต่ก็ยังไม่เป็นกำไรแล้วแจกันจอโอ้โหแจกันมา4ตัวปุ๊บปับรับโชคกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหโลนี่ถ้าเข้ามา3ตัวเรียงกันจะสวยมากโอเค bet ที่15ของเราเรื่อยๆดอกนี้โอ้โหครึ่งแผงนะผู้ชม20โอ้ยเป็นกำไรไปเลย combo แรก combo ที่2โอ้ยกำไรปังๆอยู่ตรงนี้อีก35ท่านผู้ชมอุ้ยโอเค very good ดีมากดีงามพระราม9จัดไปจัดต่อไปที่ bet 15เนี่ยแหละทุกคนนะ มันยังไม่ขาดทุนก็ bet ไปเรื่อยๆอุ้ยจัดไปตอนนี้รับปั๊บรับโชคมาอีก5ท่านผู้ชม โอเค รอบนี้ขาดทุนแล้วก็โอ้โห ตัวใจแพงเกือบไปโอ้โห bet ที่30ไปเลยให้มันรู้เรื่องดอกนี้รับประ30ท่านผู้ชม ดอกต่อไปจะเป็นกำไรของเราทันทีแต่ว่ามันไม่เข้าไม่เป็นไรนะจ๊ะแท็กกลับสลับมาที่15โอ้โห ไม่มีอะไรแตกไปที่30อุ้ยรู้เรื่องไปแล้วดอกนี้100โอเคฟันบิ๊กเบิ้มแล้วก็ขอจอดขอลาไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมกำไรเล็กน้อยก็เป็นกำไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนคนดีด้วยนะจ๊ะพี่ๆ